สุบโตต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับเป็นเกมที่สนาม SCG Stadium ครับ เป็นนัดกลางสัปดาห์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของบางกอกกลาส FC ครับ โดยเกมในนัดแรกนั้น SCG เมืองทองนี่บุกไปเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC 1-0 ครับส่วนบางกอกกลาส FC เปิดบ้านลีโอสเตเดียมเอาชนะโอสถสภาไป4-1 ครับ ถือว่าฟอร์มดีทั้งคู่ เกมในนี้ครับบางกอกกลาส FC นี่มีการปรับทับบางตำแหน่งครับ โดยที่สุรชาติสารีพิมพ์ครับได้ออกสตาร์ทเป็นผู้เล่น 11 ตัวจริงรวมไปถึงครับเต๋าดินโยครับธนาสิทธิ์สิริพาครับ ในแดนกลางนี้ไม่มีศิวกรแสงวงครับทำให้พิชิตเกษโรครับ ถูกโยกมา เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับแทนครับ ส่วนทาง SG เมืองทองนี่ยังยึดผู้เล่นชุดที่ ผ่านมาครับ ดัสกรทองเหลาได้รับโอกาส ลงเล่นอย่างต่อเนื่องครับสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมในวันนี้ครับแม้จะตึกเกมนี้แม้จะเตะดึกครับแต่ว่ากองเชียร์ก็ยังตามให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่นครับ ออกสตาร์ทเกม BG นี่ทำเกมรุกทันทีครับโดยเฉพาะ กราบขวาความเร็วของลาซัสคาอิมบี้ครับกระชากมาแล้วเปิดไปหน้าประตูแต่ว่าไอเรียลอารยาครับ ได้เช็ดจังหวะนี้บางไปครับหลุดกรอบออกไป หมายครั้งที่ลาซัสครับได้เปิด กึ่งยิงกึ่งผ่านไปหน้าประตูแต่ว่าสุชาติสารีพิมพ์ครับเข้าชาร์จไม่โดน เมืองทองได้โต้มาจังหวะนี้ครับชนาทิพย์สงกสินครับเมสซี่เจเลี้ยงมาไม่ส่งครับแล้วก็ยิงทันทีครับด้วยขวาแต่ว่านาริทวีกุลยังเซฟไว้ได้ แล้วก็แมทธิวสมิธครับตามมาเคลียร์ทิ้งทันทีเลยครับ เล่นปลอดภัยไว้ก่อน เกมรุกทางบีจียังขึ้นทางกราบขวาครับลาซัสไคบี้เปิดไปหน้าประตูครับแล้วก็ได้มงโดยอารยาครับแต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไป หาตำแหน่งดีทีเดียวครับ ขณะที่เกมของเมืองทองมาจังหวะนี้เกือบได้ประตูเหมือนกันครับ จากการยิงของอดิศักดิ์ไกรสอนครับ บอลมาทางกราบควายครั้งทางสุริชาติสาลีพิมพ์ยิงแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ยังเซฟไม่ได้ครับ บอลตกพื้นแล้วซัดตูมเดียวเลยครับ บอลแถว2ของ BG ได้ยิงโดยพิชิตเกษโรครับแต่ว่าข้ามคานไปไกลเลยครับ เปลี่ยนทางบ้างครับบางกลาสธนาสิทธิ์โยกไปแล้วก็มาถึงดาโกทาเชฟสกี้ครับโอ้แต่ว่าหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับ ครึ่งแรกนี้ต้องบอกว่าบางกอกกลาส FC ทำได้ดีกว่าครับในเกมรุกแต่ว่ายังจบสกอร์ไม่ได้ครับ บอลถึงลาซาลัสได้ยิงโดยดาโกทาเชฟสกี้อีกครั้งแต่ว่าบอลก็ยังข้ามคานไปไกลเลยครับ ปรบมือให้กับลาซาลัสเลยครับที่จ่ายจังหวะนี้ได้ดีทีเดียวครับ เมืองทองโต้มาบ้างครับ ทาง ที่ธิติพันธ์ครับไหลไปให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนแต่ว่านาริทวีกุลครับ เซฟอย่างสุดยอดครับจังหวะนี้ ได้ล็อกอีกครั้งครับไหลกลับมาแล้วก็เป็นธนบูลเกษารัตน์ครับ ยิงลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับ นี้ถูกโยกไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟครับแล้วก็จบครึ่งเวลาแรกครับเมืองทองครับเสมอกับบางกอกกลาส FC อยู่0-0ครับ บีจีนี่มีโอกาสเยอะกว่าครับแต่ว่ายังทำไม่ได้ครับโดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายนี้ยังไม่เฉียบขาดครับ เริ่มครึ่งหลังครับเมืองทอง ได้โต้จังหวะนี้ครับ แต่ว่าตัดบอลได้ทางลาซาลัสไหลไปให้กับดาโกทาเชฟกี้ปั๊มบอลมาได้ครับยิงมุมแคบครับแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ยังออกมาปิดมุมได้เร็วครับ ทำเกมรุกมาสวยครับ เมืองทองได้ฟรีคิกครับพีรพัฒน์โนชชัยยาเปิดไปหน้าประตูแล้วก็เป็นคลีตันซิวาครับขึ้นขวิดจังหวะนี้ตุงตาข่ายครับเป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดออกนำบางกอกกลาส FC ไปแล้วครับ นี่ถือว่าเป็นตัวแสบของทางบางกอกกลาสครับ ฤดูกาลที่แล้วก็ยิงครับ เปิดมาโค้งๆแล้วครับแล้วก็ ขึ้นได้สูงกว่าครับเทค สูงกว่ากองหลังบางกอกกลาสครับ เปลี่ยนทางส่งบอลเสียบใต้คานครับเข้าประตูไปเลยครับเพียงแค่นาทีที่54หรือว่าผ่านครึ่งหลังมาไม่ถึง10นาทีครับ หลังจากเสียประตู BG ครับไม่เสียขวัญครับบุกต่อครับ แล้วก็เกือบได้ประตูจากการยิงของเอรายาครับโอ้โหเอเรียวอารายาครับพยายามจะชิปครับแต่ว่ามันงัดไม่ขึ้นครับ เมืองทองมาอีกครั้งทางเมสซี่เจไหลไปให้กับครีตันซิวาเอี้ยวตัวแปรลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ2-0โอ้โหตีลังกาครับ2รอบครับโอ้โห คมกริบเลยครับลูกยิงจากปลายซัดของเครตัลซินวาครับ ดูชนาธิปครับโอ้โหแตะลูกนี้ลอดขาแล้วก็เอียวตัวยิงไปเสาไกลครับ บอลตกพื้นด้วยครับสุดปัญญาที่นาริทวีกุลจะเซฟได้ครับนาทีที่66ของเกมครับ คมกริบเลยครับเครตัลซินวาครับหัวหอกชาวบราซิล จีพยายามบุกทวงประตูคืนครับลูกยิงของทางพีรพงศ์วิโชติรัตน์ก็ยังเบาครับไปเข้ามือของกวินธรรมสัจจานันท์ เมืองทองมาบ้างครับเมสซี่เจครับ ทำชิ่งไปให้คริตันไหลต่อให้กับสารัชอยู่เย็นยิงแต่ว่านริทวีกุลยังล้มตัวเซฟไว้ได้ครับ มาที่เมสซี่เจครับกระดกทีนี้เป็นทางธีรศิลป์แดงดาครับได้หลุดไปกระดกโอ้โหแต่ว่าบอลหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ นี่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงครึ่งหลังครับสำหรับมุ้ยธีรศิลป์แดงดา บดินทร์ผาลาได้หลุดไปครับอ๋อยิงลูกนี้แต่ว่าไปติด กวินครับเป็นสุรชาติสารีพิมพ์ครับ พีรพงษ์เปิดไปหน้าประตูยังโดนสกัด แต่ว่ายังไม่พ้นอันตรายได้ยิงโดยทางปิยชนกดาริศครับแต่ว่าโดนเซฟโดยกวินธรรมสัจจานันท์ โอ้ยิง นึกว่ากองหน้านะครับสำหรับเจ้าปอปิยชนก บอลอยู่ที่บดินทร์ผาลาครับพาบอลไปแล้ว ยิงแต่ว่ายังติดมือของกวินธรรมสัจจานันท์ครับ จีพยายามอย่างต่อเนื่องครับลูกบงลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับโดยดานิเอลโตติครับ แล้วก็จบเกมกันครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะบางกอกกล๊าส FC ไป2-0ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเปิด หัวในบ้านที่ ดี แต่ว่าเรื่องของลูกเกมก็อาจจะต้องปรับกันเยอะหน่อยในช่วงครึ่งแรกก็อาจจะ หมุนระบบปรับระบบกับตามแท็กติกเขาไม่ทันอะไรเงี้ยพอครึ่งหลังปรับให้เด็ก เปลี่ยน shape การเล่นอะไรเงี้ยก็พยายามเล่น pressing สูงเหมือนกันเลยครับเด็กก็ทำได้ดีแล้วก็ ลูกเกมก็ออกมาเหนือกว่าในครึ่งหลัง นะก็ถือว่าครึ่งหลังเรา happy กับฟอร์มการเล่นนะแต่ครึ่งแรกก็ต้องยกให้บีจี ก็ปรับระบบการเล่นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ซ้อมมาถ้าเราจะพูดถึงเรื่องฟุตบอลจริงๆแล้วถ้าเราจะ pressing เขาสูงในระบบที่เราเล่น 4-3-3 เนี่ยไปเจอ 3-4-1-2 เขาซึ่งเขากดดันเราสูงและถ้าเราปรับ shape เพื่อที่จะ pressing เขาไม่ปรับ shape ตัวเองเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราอาจจะหลุดตำแหน่งได้แล้วก็เราไม่ได้ซ้อมระบบใหม่มาเพราะฉะนั้นพอครึ่งหลังก็เสี่ยงครับเพราะว่าเราต้องปรับเพื่อที่จะชนเกม pressing เขาก็ปรับมาเล่นเหมือนของเขาคือ 3-5-2 นี่แหละครับก็เด็กก็ทำได้ดีแล้วก็สามารถกดดันเขาแล้วก็เอาบอลมาเป็นของเราได้ตลอดแล้วก็เราก็ครองเกมแล้วก็มีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะจริงๆน่าจะได้มากกว่านั้นด้วย
ก็จริงๆนะต้องชื่นชมนะเมืองทองเขานะครึ่งหลังเขาปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นได้ดีนะครับจากบอลเท้าสู่เท้าที่ดีขึ้น แล้วก็จังหวะเรามาเสียลูก set play นะฮะแล้วก็ต้องยอมรับนะว่าเขาแม่นกว่าเรานะในจังหวะความเด็ดขาดในแดนสุดท้าย ก็ชื่นชมน้องๆบางกอกกล๊าสทำงานได้ดีนะทุกคนมุ่งมั่นทุกคนพร้อมทำงานหนัก เห็นได้ชัดว่าจังหวะเราไม่แน่นอนเองนะครับนั่นคือข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ก็ขอโทษแฟนบอลบางกอกกล๊าสด้วยนะฮะว่าเรามุ่งหวังเกมนี้เราบอกแล้วเรามาเรามุ่งหวังเกมรุกเต็มที่เราไม่ได้สนใจ เรื่องอื่นเยอะ ก็ดีใจฮะดีใจว่าพี่แบนก็ยังทำหน้าที่ได้ดีนะเราก็นะทีมอาชีพเดียวกันนะก็ขอให้รักษาตรงนี้ต่อไปเรามีโอกาสกลับมาเจอกันอีกแน่นะฮะแล้วก็เก็บรอยแค้นไว้ว่าเจอกันอีกมีการบาดเจ็บฮะแต่เรามีการบาดเจ็บเกมล่าสุดนะเราก็ rotation 2-3ตำแหน่งนะฮะแต่ก็ปัญหาของเราก็คือเราต้องมาเสียลาสลาดอีกนะฮะแล้วก็คือมีอาการบาดเจ็บก็กังวลในเกมต่อไป เพราะว่าเกมค่อนข้างจะถี่แล้วก็เราพักน้อยกว่า 1 วันฮะเราเตะ2 ทุ่มตลอดนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง